Eye of the Storm เปรียบเสมือนดาบสองคม คิดก่อนใช้ดีนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง Skill Passive ท่า 3 Eye of the Storm ของเจ้า Leo นะครับกันเนื่องจาก skill นี้มันเป็น skill ที่เอาไว้สำหรับคล้ายๆกับว่าเราจะทำการจำกัดความเร็วใช่ไหมฮะแล้ว Leo ก็จะเป็นตัวแรกที่ได้เปิดที่ได้เริ่ม turn ก่อนนะครับ skill นี้ทำไมถึงเหมือนดาบ 2 คมนะครับผมก็คืออยากจะให้ข้อมูลของ skill นี้เพิ่มแหละว่ามันส่งผลอะไรกับ monster ในแต่ละประเภทบ้างนะครับสำหรับ skill Eye of the Storm นะครับผม skill นี้คือมันจะเป็น skill ที่เอาไว้จำกัดความเร็วให้ monster ทุกตัวที่อยู่ใน arena นั้นๆเนี่ยไม่สามารถทำให้ความเร็วเนี่ยก้าวข้าม Leo ไปได้นะครับอย่างเช่น Leo ของผมเนี่ย speed อยู่ที่ 100 อย่างเงี้ยก็คือว่าทั้งสนามเนี่ยจะไม่มีตัวที่ สามารถมี speed เนี่ยเกินไปกว่า 100 ได้ และมันส่งผลอะไรนะครับก็จะเป็นตัวที่เริ่มตัวแรกของเกมนะครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็คือการที่ speed มันน้อยลงเนี่ยมันส่งผลทำให้การทำ damage ของ monster ในหลาย ๆ ชนิดเนี่ยทำ damage ได้น้อยลงด้วยนะครับคร่าวๆอย่างเช่นอย่างนี้นะครับตัวที่เห็นได้หลักๆเนี่ยคือตระกูล Beast Rider เลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูใน Monster Collection นะฮะแล้วมากดดูในช่อง Search เนี่ยนะฮะถ้าเราไปดูที่มันจะมีอันนึงที่เขียนว่า percent by percent damage to attack speed เนี่ยนะครับ Monster พวกนี้จะได้รับผลกระทบจาก skill ของ Leo เลยคือจะทำ damage ได้น้อยลงนะครับผมอย่างเช่นที่เราเห็นกันง่ายๆเนี่ยคือมาชาเนี่ยแน่นอนแล้วทำ damage ได้น้อยลงนะครับบาบาร่าก็โดนเหมือนกันนะครับ ซาวาน่าทุกตัวที่เป็น Beast Rider นะครับตัวที่แบบมีการโจมตีที่ขึ้นกับ speed เนี่ยโดยเฉพาะเจ้า monster ที่โดนหนักๆเนี่ยนะครับเจ้าตัว Beast Rider เนี่ย3ช่องของมันเนี่ยนะครับมัน skill ของมันเนี่ยขึ้นกับ speed ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทำให้แบบการโจมตีทำให้เกิดขึ้นได้ยาก damage ที่ทำได้น้อยลงค่อนข้างมากด้วยนะครับก็อันตรายเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ skill ของ Leo จะลด damage ได้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็คือว่าเจ้าเทออเนี่ยเจ้าพวกตระกูล Chimera ทั้งหลายนะครับก็จะทำ damage ได้น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะว่าธาตุโจมตีเนี่ยมีการขึ้นกับattack speed ด้วยโดยเฉพาะธาตุลมเนี่ยธาตุลมก็จะโดนหนักหน่อยเพราะว่าท่า3มันเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นตามพลังโจมตีเนี่ยก็ ขึ้นตาม attack power ขึ้นตาม attack speed ด้วยนะครับก็เลยทำให้ท่านี้ก็จะเบาลงไปด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือ ในช่อง search เนี่ยมันบอกไม่ครบนะครับจริงๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะคือโพล่าลมนะโพล่าลมเนี่ยท่า2ของโพล่าลมเนี่ยโอ้โห damage นี่หายไปเยอะเลยฮะเดี๋ยวเรามาทำ damage test กันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทำ damage test กันนะครับทั้งแบบที่มี Leo ผูกและไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นมาจากทีมแรกของเราก็คือจะเป็นทีมของโพล่าลมนะครับกับสลัดน้ำก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราก็จะล้างก่อนนะครับล้างปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ทำเกราะแตกดาบหักนะครับ ไม่ติด สัดฟันอีกทีหนึ่งสัดฟันสวย ท่า2นะครับ เห็นไหมฮะประมาณ 17,000นะครับ เราจะลองอีกทีนึงนะครับโดยคราวนี้เราจะเอา Leo มาผูกด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่า damage จะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับสำหรับโพล่าลมนะครับ Leo ได้ก่อนนะครับปุ๊บล้าง ก่อแตกดาบหักนะครับ เห็นไหมฮะเหลือประมาณ10,000ลดไปเยอะมากเลยลดไปแบบ จาก 17,000 เหลือหมื่นนิดๆหายไป 7,000 นี่ถือว่าเกือบเกือบครึ่งเลยนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็เลยบอกว่า skill ของ Leo เป็นเหมือนดาบ2คมนะครับก็คือตัวใดก็ตามที่มีการโจมตีขึ้นกับ speed เนี่ยพอเจอ Leo ปุ๊บเนี่ยก็ลำบากเลยนะครับในการทำ damage นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาทดลองกับซาวาน่ากันดูบ้างนะครับ ท่าแรกนะครับปุ๊บเดี๋ยวเราจะล้างก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็จะแทง slow ไปก่อนก่อแตกดาบหักนะครับ ไม่ติดอีกแล้ว ติดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดู Spear of Protector กันท่าที่1นะครับว่าเท่าไหร่นะ ประมาณ 19,000 นะครับมีก่อแตกมี slow นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ Leo มาผูกกันดู แล้วก็ตามด้วยท่า1เดี๋ยวดูว่าเท่าไหร่นะครับ มี buff attack อ่ะ buff attack ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูท่า1กันนะครับหลังจากที่มี Leo มาผูกไว้นะครับ เห็นไหมประมาณสัก 13,000นะครับลดไปเยอะนะลดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือท่า2แล้วฝั่งศัตรูมีเกาะแตกนะครับโดยปกตินะ เห็นไหมฮิตที่ 25,000นะครับฮิตที่ 25,000เอาละครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเมื่อตะกี้ฮิตแรกมาสัก 13,000ใช่ไหมดูว่าจะเหลือเท่าไหร่นะ 12,000ก็ลดลงมาหน่อยนึงนะครับถือว่าลดลงมาหน่อยนึงแต่มันก็ยังเบาอยู่ดีแหละถ้ามันมี Leo นะมันก็ถือว่าเบาลงนะฮะ ต่อไปก็คือเป็น Beast Rider ธาตุน้ำนะครับ ท่า1เนี่ยน่าจะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูท่า2ที่แบบท่า Fast Link กันนะครับว่ามันจะลดลงเยอะขนาดไหนยังไงนะครับ ท่า2แล้ว Fast Link นะฮะแบบไม่มี เห็นไหมฮะมากสุด 16,000นะครับนี่ฮะอันนี้คือต่อให้ติด slow ด้วยนะ เดี๋ยวดู Fast Link กันนะครับ เห็นไหมฮะเหลือ 9,002 ฮิตหายไปต้องเท่าไหร่หายไปต้อง 7,000 อ่ะหายไปเยอะมากนะครับ ก็เนี่ยแหละครับเลยบอกว่าทำไม skill ของ Leo เนี่ยมันถึงเป็น skill ดาบสองคมนะครับทุกๆครั้งที่เกิดการพลิกขึ้นใน RTA เนี่ยหรือว่า Arena หรือใน content ต่างๆเนี่ยก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับ monster ใดๆก็ตามที่มีการโจมตี ที่เกี่ยวข้องกับ Attack Speed เนี่ยมันก็จะเบาลงในทุกกรณีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเวลาที่แบบมี pick ใน RTA เจอ Leo อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทีมฝั่งอย่างเช่นทีมฝั่งเราใช้ Leo นะครับ เราก็ไม่ควรจะเอาตัว damage ที่มีความเกี่ยวโยงอะไรที่ขึ้นกับ Attack Speed เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าการเพิ่ม Attack Bar อะไรก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝั่งศัตรูเองอย่างเงี้ยถ้าฝั่งศัตรู pick Leo มาอย่างเงี้ยฝั่งเราก็ไม่ควรจะเอาตัวที่แบบโจมตีได้ Attack Speed เยอะลงไปร่วมด้วยนะครับ และนี่คือ list ของ monster ทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบจาก skill ท่า 3 ของ Leo นะครับ นี่ฮะก็นินจาไฟก็ใช้กันเยอะก็โดนได้นะครับผมพินไฟก็ได้เหมือนกันนะครับ พินไฟนี่เล่นเป็น crit damage ด้วย ก็มีเปอร์เซ็นต์การจะโดนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill 3 ของ Leo นะครับ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ รู้เท่าทัน skill ไว้จะดีกว่านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย